สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ไตรมาสสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องความรักของคุณเป็นอย่างไร ชาวราศีพิจิกผู้มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว มีความลึกลับน่าค้นหา มาดูดวงความรักช่วงตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ ความรักมีความเปลี่ยนแปลงและร้อนแรง ความสัมพันธ์มีสีสัน และเต็มไปด้วยความตื่นเต้นค่ะ คนมีคู่มีครอบครัว ความท้าทายที่ต้องแก้ไข ต้องระวังเรื่องความหึงหวง หรือความสัมพันธ์ที่มีปัญหากับบุตรบริวาร ควรใช้ความอดทนและความเข้าใจในการแก้ไขปัญหา หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจ หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปนะคะ ความรักในช่วงนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสในการปรับปรุงความสัมพันธ์ค่ะ คนโสด พบรักที่ไม่คาดฝัน คนโสดมีเกณฑ์เจอคนใหม่ที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสพบรักที่นำมาซึ่งความตื่นเต้น และสร้างสีสันให้กับชีวิต ความสัมพันธ์มักจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว และไม่คาดฝัน ผู้ที่เข้ามาเป็นผู้ที่มีความสามารถ และมีความเป็นผู้นำสูงค่ะ